ไกลจากไกลเดินทางข้ามจังหวัด 300-400 กิโล พี่น้องก็มาให้กำลังใจมื้อนี้ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ โดยเฉพาะการแสดงหน้าฮ้านหน้าเวทีของเฮาเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นมา ฮอดตอนนี้ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ งานเลี้ยงต้องมีมื้อเลิกลานะครับ ลามื้อนี้ แต่ว่าพ้อกันใหม่ฤดูกาลหน้าอีกคือเก่า เสียง FC แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยดังๆ อีกจักเทื่อหนึ่งแน่ แฟนคลับผู้ใด แฟนคลับศิลปินคนใดก็ตามแต่ครับ ในบ้านหมอลำใจเกินร้อย มื้อนี้ขอกราบลงแทบตัก ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกๆ ท่านครับ พี่น้องผู้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมภายในบริเวณงานหน้าฮ้านหน้าเวทีของเฮาประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรเบิ่งไลฟ์สดอยู่ทางบ้านประมาณ 11,000 คน พี่น้องให้กำลังใจปรบมือสวดๆ นะครับ หากมีบ่อนใดผิดพลาดการแสดงของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย หม่องใดบ่ถูกต้อง คำเว้าคำจาใดล่วงเกินพี่น้องด้วยเจตนาหรือบ่เจตนาก็ดี หม่องใดหม่องบ่ดีบ่งาม ให้พี่น้องอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลานครับ พี่น้องถิ่มไว้กับปีเก่า ให้เอาแต่ความดีความงามความม่วนความยินไปนำกันต่อครับ กอดความรู้สึกดีๆ นี้ไว้ไปต่อกับปีที่ 9 ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆ ฝ่าย ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังที่สู้นำกันมาตั้งแต่มื้อตำอิดจนฮอดมื้อนี้ครับ ลืมบ่ได้คือทีมงานคอนวอยช่างไฟ พี่น้องปรบมือผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้ปิดทองหลังพระแน่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ หมอลำสิดังสิดีสิม่วนสิยินได้ ขาดกลุ่มคนเหล่านี้ไปบ่ได้ นั่นก็คืออาจารย์นักดนตรี พี่น้องปรบมือให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับ แล้วก็พี่น้องปรบมือให้กับศิลปินแดนเซอร์ พระเอกนางเอกดาวตลกหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้พิเศษ สาธุเด้อ เป็นยังบุญยังคุณฟ้าขาวดาวแจ้ง บ่มีฝนจบเจือ ทั้งๆ ที่อยู่ในแอปนะ เรดาร์จับฝนนี่คิดว่าสิมีฝนประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี่ยายกระดูกยายสวยเข้าธาตุก็เลยว่า ยายสวยเอ้ย เจ้าเห็นอยู่ดอกมื้อปีใดฝนตก เจ้าฮู้จักว่ามันยากส่ำใดอยู่ มื้อนี้ปิดวงอย่าให้ตกเด้อ ว่าซั่น จุดธูปบอกแม่สวยนะครับ ก็ฝนบ่ตกจบเจือ แล้วก็เป็นโอกาสพิเศษของผมพร้อมนะครับ เป็นวันเกิดครบรอบอายุ 18 ปีครับ
ฮะ
<laughs>